ผ่านจากนรกขุมนี้แล้ว เทวรส ได้นำเสด็จพระเจ้าเนมิราช มาถึงขุมสุดท้ายที่16ชื่อว่า มิจฉาทิฏฐินรก แต่มิใช่มิจฉาทิฏฐิ ชนิดดิ่งสุดโต่ง ที่ทำบาปกรรมหนักหนาสาหัสสากรรจ์มาก เมื่อบาปยังไม่หนักพอที่จะส่งไปลงโลกันตนรก จึงต้องมาเสวยวิบากกรรม ในนรกขุมนี้ ส่วนอีกพวกหนึ่งนั้นเล่า ก็เป็นประเภทที่เคยไปโลกันตนรกมาก่อนแล้ว เมื่อกรรมเบาบาง จึงมาเกิดอยู่ในอุสุทนรกขุมนี้เช่นเดียวกัน ได้ประจักษ์แก่สายพระเนตรว่า สัตว์นรกทุกตัว ล้วนมีร่างกายพิลึก ดูพิกล บางตนตัวเล็กหัวใหญ่ บางตน ตัวใหญ่หัวเล็ก นิ้วมือนิ้วเท้าเป็นเหล็กแหลมโงง กำลังปีนกำแพงเหล็กร้อนเป็นไฟ หมกไหม้ ร้องโหยหวนทุรนทุราย ดูน่าเวทนายิ่งนัก เพราะในอดีตตอนที่เป็นมนุษย์ ได้เคยเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิด กอบกับได้ชักชวนคนอื่นให้เห็นผิดเช่นเดียวกับตน จึงต้องมารับกรรมอยู่ในนรกขุมนี้ ธรรมดามิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดนั้น มี10อย่างคือ ข้อที่1เชื่อว่า ทานที่ให้ไปแล้วไม่มีผล ข้อที่2เชื่อว่าการบูชาไม่มีผล ข้อที่3เชื่อว่าการบวงสรวงไม่มีผล ข้อที่4เชื่อว่าการทำดีทำชั่วไม่มีผล คือปฏิเสธกฎของเหตุผล ข้อที่5เชื่อว่า มารดาไม่มีคุณ ข้อที่6เชื่อว่า บิดาไม่มีคุณ ข้อที่7เชื่อว่า สมณพราหมณ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบไม่มี คือเห็นว่า ผู้ที่จะปฏิบัติธรรม จนสามารถบรรลุฌานอภิญญา หรือจะสามารถบรรลุมรรคผลนิพพาน ทำกิเลสให้สิ้นไปได้นั้นไม่มี ข้อที่ 8 เชื่อว่า สัตว์ผู้เกิดแบบโอปปาติกะ คือเกิดแล้วโตทันทีเช่น สัตว์นรก เปรต อสุรกาย เทวดา และพรหมทั้งหลาย ไม่มี ข้อที่ 9 เชื่อว่า โลกนี้ไม่มี คือปฏิเสธโดยรวมกันกับข้อที่ 10 คือ เมื่อเชื่อว่า ผู้ที่ไปเกิดในโลกหน้าไม่มี โลกนี้ก็ไม่มีสำหรับผู้ที่อยู่ในโลกหน้า ข้อที่ 10 เชื่อว่า โลกหน้าไม่มี คือเชื่อว่าไม่มีนรก สวรรค์ พรหม นิพพาน เพราะความเห็นผิดเช่นนี้ ประกอบกับบาปกรรมที่ตนทำไว้ จึงต้องมาเสวยวิบากกรรม เล่าร้อน ทุรนทุรายอยู่อย่างทรมานยิ่งนัก ในอุสุทนรกขุมมิจฉาทิฏฐิแห่งนี้ ส่วนว่าการเที่ยวชมสวรรค์ของพระเจ้าเนมิราช จะบันเทิงเบิกบานอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป